พี่น้องบักปางหวาน วันนี้พามาชมต้นมะปรางหวานจ้ะ เป็นดก อันเพิ่นเป็นดกเพิ่นจะลูกเล็กอะค่ะ เนี่ยมันเป็นต้นเก่าแก่ของเพิ่นเนาะจ้ะ มันก็จะลูกเล็กแน่จ้ะ ดกขนาดพี่น้องจ๋า ดกมาก แนมไปทางใดก็เห็นแต่หน่วย แหน่ อ่อนซอนกับค่อยแหน่ พี่น้องจ๋า หวานเด้อจ้ะเป็นบักปางหวานจ้ะ เอิ้นมะปรางหวานเนาะ ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นบักปูจ้ะ แต่บ่รู้ว่าแถวอื่นเอิ้นจังใดเนาะ พามาชมต้นสดๆจ้ะ เนี่ย ต้นสดๆเป็นต้นเก่าแก่เพิ่นปลูกไว้แต่โดนละค่ะ ปลูกไว้หลายปีต้นก็ใหญ่นี่จ้ะ หน่วยยังบ่สุกก็มีจ้ะนี่ หน่วย โอ้ยอ่อนซอนเด อ่อนซอนมาก เป็นต้นสูงต้นใหญ่หลายจนได้เอาบันไดพาดขึ้นไปเก็บได้จ้ะนี่ บันไดขึ้นไปเก็บ ส่วนมากจะดก ดกฝั่งหนึ่งบ่ดกฝั่งหนึ่ง บ่ดกก็ยังมีหน่วยอยู่เด้จ้ะ เนี่ยจะเป็นหน่วยห่างๆ นี่ค่ะ ดูเก็บ ขออนุญาตเจ้าของเพิ่นก่อน ไม่สามารถจะเก็บได้โดยพลการได้จ้าบ่แม่นของเจ้าของเนาะ ใช่ของเจ้าของพูนต้น เต็มต้น สูงมาก หาบันไดขึ้นไป ค่ะ โอ้ย อ่อนเลยเนาะ โอ้ย ดกคักดกแน่พี่น้องจ้า ปุ่น เป็นพวงเป็นพวงอยู่นู่น เป็นพวงเป็นพวง หวานเด้อจ้าบักปางหวานจ้า เต็มต้นเลย เจ้าของเพิ่นว่าบ่ มันสุกแห้งแต่ว่าที่จริงแล้วมันสุกแห้งมันจะร่วงแล้วมันจะเก็บยากเก็บก็ต้องเก็บซ้ำนี่ล่ะจ้ะ ใส่บ่มไว้จักมื้อหนึ่งพอดีกินจ้ะ ตอนแอนแตนอยู่ เป็นพวงพร้อมเด้ บ่แม่นว่าเป็นหม่องเป็นหน่วย เป็นพวงพร้อมสะอ่อนหลาย จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้นำในเด้อจ้าฝากช่อง Nan Ubon ในเด้อจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ